ลิตกับส่วนภูมิภาคเนี่ย ก็จะมีอย่างเนี้ยพนักงานจะเผลอ เคยชินทำอ่ะ ขณะที่ไปกดปุ่มโน้นปุ่มนี้ใจไปคิดอะไรไม่รู้กดผิดอย่างเนี้ยใช่ไหมอ่าเป็นอันตรายถึงชีวิตตัวเองก็มี ไฟดับไปค่อนประเทศก็มีนะอ่าก็วุ่นวายไปกันหมดเลยเพราะใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว นั้นสติให้อยู่ปัจจุบันเนี่ยสำคัญมาก บางทีเรามองข้ามฝึกคนยังไม่ต้องฝึกอะไรมากฝึกให้เขาทำสมาธิ ฝึกสติการระลึกได้ นั่งเงียบๆสักห้านาทีสิบนาทีโอ้โหนี่ได้ประโยชน์มหาศาล พระศาสดายังบอกว่าแค่เรามีสติอยู่กับลมหายใจชั่วการเพียงลัดนิ้วมือ พระองค์ก็สรรเสริญและชมแล้ว ว่าจิตโยมเนี่ยคิดฟุ้งอยู่ตลอดเวลา พระองค์จึงบอกว่าถ้าภิกษุเนี่ยเจริญอานาปานสติแม้ชั่วการเพียงลัดนิ้วมือ แค่เอานิ้วมืองอเข้ามาแค่นี้เรากล่าวว่าเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌาน